กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อแดงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับเนาะฝันว่าได้ไปอาบน้ำห้วยน้ำห้องล่ะครับท่านผู้ชม เก็บเงินได้ครับท่านผู้ชมเนาะเก็บเงินได้จักบาทล่ะครับพ่อแดง
แปดบาทครับ
โอ้ครับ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 เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังในอยเด้อพ่อแดงว่าฝันจังไดปกตินี่มีแต่เทวดาได้ครับมาบอกเลขเนาะ
ครับ
มีเทวดาเทพบุตรเทวดาพญาอินทร์ยาพรหมพุ่นล่ะครับมาให้เลข แต่งวดนี้ฝันว่าได้ไปอาบน้ำว่าซั่นเนาะ
ครับ
มาฟังเรื่องเล่ากับพ่อแดงกันครับว่าสิเป็นเลขสามตัวหรือสองตัวครับกราบสวัสดีครับคุณพ่อแดงสวัสดีครับครับผมเนาะโอ้งัวงามเนาะพ่อแดงเนาะ
สวัสดีครับผม ครับผม ง้อเพิ่นหรอครับ
เอ้างัวผู้ใดล่ะครับ <laughs> งัวยายจอยครับท่านผู้ชมเพื่อนบ้านเนาะเอามาเลี้ยงบ่
ง้อยายจอยครับ ครับ ครับผม
อืมสีแดงงามตัวล่ะ
ครับผม
อันพ่อแดงอัน เป็นจังไดเนาะความเคลื่อนไหวของเทวดามาหาบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่ครับ
บ่ครับ
ปกตินี่มีแต่เทวดาได้มาบอกเลข
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางไปซั่น บัดนี้ฝันว่าจังไดครับพ่อแดง
ฝันว่าได้เล่นน้ำครับ
ไปเล่นน้ำ
ครับลอยไปพ้อเงินปีกแปดบาท
ไปเล่นน้ำห้วยน้ำห้องน้ำทะเล
ครับ
เล่นน้ำหยังครับ
น้ำห้วยครับ
โอ้นึกว่าแต่ไปเที่ยวทะเล
บ่ครับ
<laughs> ครับผมไปเล่นน้ำห้วยเนาะ
ครับผม
ครับครับครับ
ลอยไปอีกเทื่อสองก็เห็นเงินอีกสองบาท
ลอยไปทะเลเก็บเงินได้แปดบาท
ครับผม
เธอสองสองบาท
ครับผม
เห็นเงินอยู่ไสล่ะครับ
ในหนองห้วยครับ
ในห้วยเลย
ครับ
เป็นเงินเหรียญบาทหรือเหรียญหยังครับที่แรก
เหรียญบาทครับ
เจอแปดบาทมีเหรียญหาแกมบ่
บ่ครับ
บ่มีแกมเนาะ
ครับ
แล้วก็ ลอยไปอีก
เห็นสองบาทครับ
เห็นสองบาท
ครับ
เห็นอยู่ในน้ำนั่นละ
ครับ
โอ้ครับครับครับ
แต่นี่สามก๊กยุ่มนี่นะลอยไปเที่ยวที่สองเห็นสองบาทนะครับ
โอ้ห่างกันกับบ่ไกลปานใด
ครับ
สามสี่เก้าเนาะ
ครับ
ครับผมอืม จังไดอีกครับไปลอยเฮ็ดหยังล่ะครับนั่นน่ะน้ำน่ะ
เพราะว่าผมอยากอาบน้ำ
โอ้อยากอาบน้ำ
ครับ
ร้อนบ่
ครับ
<laughs> ครับผมมันร้อนนะครับพ่อแดงเนาะ
ก็ลอยลงเล่นน้ำก็น่าว่าสันลอยไปพอเงินแปดบาท
ครับ
ลอยไปอีกพออีกสองบาท
ครับ
ผมก็ได้มาฝันอีกบาทนี้ เอาคักๆเรื่องแปดสองหมด
เอาคักๆเลยบ่
ครับ
อุ้ยไผล่ะว่า
ผมมีลาวาครับ ในใจผม
ในใจคิดเลย
ครับ
ทื่นบักจางไงเลย
ครับ
โอ้
ตัวอันเล่นน้ำไว้ได้เงินอันแปดบาทกับสองบาท
ก็สิแปลเป็นเลขตัวใดครับพ่อแดง
แปดสองครับ
โอ้เนี่ยๆๆแปดสองเนาะ
ครับ
โอ้แปลเป็นเลขแปดสองง่ายๆเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม ครับ
ตกกลางคืนมาทื่นให้หนักว่าซั่น
ครับ
<laughs> ครับผมครับผมท่านผู้ชมเนาะ เทวดาก็บ่ได้ลงมาหา
บ่ครับ
อืม บาดนี้คันถามแม่นเลขสามตัวนี่พ่อแดงจะ เอาตัวไหนมีบ่เลขสามตัว
ผมคิดว่าน้ำสิเป็นหนึ่ง
น้ำนี่จะหนึ่ง
ครับ
อืม น้ำหนึ่ง
ครับ
พ่อแดงสิสิเอาเลขหนึ่งใส่
ครับ
สิเอาใส่ทั้งหน้าหรือใส่ทั้งหลัง
ผมอยากจะใส่ทั้งหน้าพุ่นแล้ว
ใส่ทั้งหน้า
ครับ
เป็นหนึ่ง
แปดสอง
แปด หนึ่งแปดสองเนาะ
ครับ
โอ้เป็นหนึ่งแปดสองเด้อครับ เอฟ ซี เนาะครับ ก็ลองเบิ่งกับพ่อแดงของเฮาครับก็เป็นผู้ที่ ฝันแม่นแต่ส่วนมากเลขพ่อแดงนี่โอ้มักจะออกตามหลังตลอดเลย ครับก็บ่ได้มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ก็ สองสามงวดเนาะครับเนาะ งวดนี้มีโอกาส ได้มาหายินข่าวว่าเพิ่นฝันว่าซั่น ก็เลยมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ได้ลอยน้ำไปอีกบ่บาดนี้
บ่ครับคืออันผมร้อยที่ได้เงินสองบาทสุดท้ายน่ะก็จบ
จบหูเมื่อท่านที่
ครับ
โอ้ครับอันเป็นจังไดบาดนี้ความเคลื่อนไหวของฝันเห็นเกี่ยวแก่กับหลวงปู่ได้มาเข้าฝันบ่ครับ
บ่ครับ
บ่มาเข้าฝันเลย
ครับ
งูสิงก็บ่มาจักเทื่อ
บ่ครับ
ครับบ่มาเนาะครับเอ้าก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังครับ ตัวไหนก็พ่อแดง ที่มั่นใจสุดๆแปดสอง
แปดสองครับ ครับ
ครับแปดสองสองแปดกลับกันจักหน่อยเนาะ
ครับ
ครับเลขสามตัวก็เอาหนึ่งใส่คือว่าล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมกับพ่อแดงได้เด็ดครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มีอีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อ
บ่มีครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณได้หลายครับพ่อแดงกราบขอบพระคุณครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแดงโอ้บรรยากาศดีเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับ
อืมเดี๋ยวเบาแอมมาตรงนี่สิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจอครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมมาตรงนั้นไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขของพ่อแดงกันครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เก็บเงินเหรียญบาทได้แปดบาทกับสองบาทครับท่านผู้ชม แล้วก็ น้ำนี่ก็หนึ่งเพิ่นว่าครับก็ได้จับใส่หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็คือเน้นๆเน้นๆก็คือแปดสองสองแปดครับท่านผู้ชมเนาะกลับกันนํครับแปดสองสองแปดครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อแดงครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เบ้าแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ